Shock Shop มาแล้วครับผมนะฮะวันนี้มีตัวจี๊ดๆมา รีวิวนะครับมาแนะนำให้ได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะวันนี้จะเป็นของของค่าย Casio นะครับก็จะเป็น G-Shock นะครับ จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม อาร์ นะฮะขีด ซี เอ นะครับตัวนี้ใช้เครื่อง ห้าหนึ่งสี่หก นะครับก็เป็นตัวเครื่องเดียวกับ จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในหลายๆรุ่นนั่นเองที่เราคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เหมือนเดิมครับมัน ผมจะชอบหารุ่นที่ไม่ค่อยมีคนขายหรือว่าไม่ค่อยเห็นคนขายอ่ะเอามารีวิวให้ได้ดูเนาะเพราะว่าบางที รุ่นไหนที่เราไปเห็นที่เขาขายกันเยอะๆบางทีเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้วนะฮะผมก็พยายามนะครับเอานาฬิกาที่ไม่ค่อยเห็นมาให้ได้รีวิวนะฮะแล้วเผื่อบางท่านสนใจที่จะสั่งซื้อเนี่ยก็ติดต่อได้เลยทาง LINE ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับรหัสบอกไปเรียบร้อยแล้วซีรีส์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับสาย G-Shock เนี่ยรู้ดีอยู่แล้วนะฮะเผลอๆรู้ดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับแต่เพียงวันนี้จะเอารุ่นนี้มาแนะนำว่าตัววัสดุต่างๆนะครับสีสันต่างๆเป็นยังไงบ้างนะฮะเริ่มต้นเลยเราไปดูหน้าตาเลยบอกเลยว่า จุดแรกที่สังเกตได้เลยคือคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของสีครับแต่ผมชอบการใส่สีของรุ่นนี้นะผมเป็นคนชอบอสีนาฬิกาที่อาจจะเป็นคนชอบสีดำจริงแต่ว่าชอบสีนาฬิกาที่มันมันตัดกันอย่างนี้เลยอ่ะเช่นสีแดงตัดกับสีดำสีส้มตัดกับสีดำอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกให้ feeling แบบมันดูสปอร์ตมากมันดูเข้ากับ character ของนาฬิกา G-Shock มากนะฮะเพราะว่า คือ G-Shock เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเหมาะกับการที่คนที่อาจจะแต่งตัวเก่งๆหน่อย look เนี่ยดู street street หน่อย fashion boy หน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากับนาฬิกาพวกนี้นะครับมันจะ match ได้ง่ายนั่นเองแต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นใส่ไม่ได้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้าง match กันดีกับ fashion boy ง่ะนะฮะ ตัวสีครับค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะถือว่าค่อนข้างสวยงามครับเพราะว่า มันไม่ได้ดูเด่นเกินไปถึงแม้ตัวสีมันจะเด่นก็ตามแต่ว่ามันไม่ได้เขาไม่ได้เลือกที่จะใช้ใช้เป็นสายเงากรอบเงาเนาะใช้เป็นสีด้านลงมานะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้ความเด่นเนี่ยมัน drop ลงไปนิดนึงก็เลยมันก็เลยดูแล้วมันค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งออกแบบหน้าปัดมาให้เป็นสีดำเนี่ยอันนี้เนี่ยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็ตัวอักษรนะครับโลโก้ของ G-Shock ต่างๆเนี่ยพอเป็นสีดำเงี้ยอยู่อยู่บนพื้นผิวของนาฬิกาที่เป็นสีส้มลักษณะเงี้ยนะฮะมันค่อนข้างที่จะมองได้ชัดนะครับสวยงามนะฮะแต่แน่นอนครับข้อเสียข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะฮะก็คือด้วยความที่ตัวหน้าปัดเขาเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียหลักๆเลยคือมันจะค่อนข้างมองยากนิดนึง เอาจริงเวลาที่เราใช้งานนาฬิกาถ้าเกิดว่าเราจริงจังกับการดูนาฬิกามากเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยแนะนำ G-Shock รุ่นลักษณะแบบนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะดูเวลายากนะครับแม้ทั้งตัวเข็มหรือตัวดิจิตอลเองก็ตามเนี่ยมันทำให้เราดูเวลายากนะครับเดี๋ยวไปดูฝาด้านหลังกันนิดนึงตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับแบบนี้เลยนะฮะก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆของตัวนาฬิกาเอาไว้นะครับสายก็จะเป็นล็อกแบบสองรูแบบนี้ นะครับ ตรงเข็มขัดนะฮะ buckle ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้ของ G-Shock นะครับ จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกแบบตัวสอดสายไม้เป็นสองรูเพื่อให้มันเข้ากันกับตรงนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยงามครับ ลงตัวมากๆเลยทีเดียว ถ้าตรงนี้เป็นสีดำด้วยสวยเลยเนาะ ตรงเนี้ยเป็นสีดำด้วยสวยเลย แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะทำสีแบบนี้แหละครับ อ่า นะฮะ นี่ แล้วก็ตัวปุ่มด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำ ผิวสัมผัสที่เราสัมผัสลงไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกดได้ง่ายครับ ไม่ได้แข็ง แล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไป ด้วยความที่ว่านาฬิกาเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้มันกันน้ำได้ในระดับลึกๆนะครับ ถ้าทำอ่อนมากๆเนี่ย ผมเข้าใจเอาเองว่ามันน่าจะทำให้ตัวน้ำเนี่ยเข้าไปโดนเครื่องด้านในได้ง่ายนั่นเองนะฮะ ทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะครับ สังเกตตรงน็อตต่างๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างทำได้เนียบนะ อันนี้ ต้องยกนิ้วให้นะครับสำหรับสาวกเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยใส่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยนะฮะ ก็ ให้ดูนะฮะประกอบการตัดสินใจนี่ว่าเรื่องของเอ่อการประกอบต่างๆเนี่ยสวยงามครับเนียบไม่ต้องเป็นห่วง ตัวสายจะกึ่งกึ่งกึ่งนะฮะแข็ง ไหมไม่ได้แข็งมากอ่อนๆก็ไม่ได้อ่อนมากก็อยู่ระหว่างกลางนะครับ เวลาที่ใส่ข้อมือเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหาเวลาใส่นานๆแล้วมันรู้สึกแบบรำคาญเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในตัวของฟังก์ชันแล้วก็หน้าปัดนิดนึงว่าให้อะไรมาบ้างนะฮะ Casio นะครับเป็นโลโก้ของบริษัทแม่คือ Casio นะครับเป็นผู้ผลิต G-Shock นะ แล้วก็จะเขียนว่า ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบ บาร์ตรงนี้ครับสามารถกันน้ำได้ลึกระดับ สองร้อย เมตร ซึ่งเป็นพื้นฐานเป็น base ของ G-Shock ทุกรุ่นนะฮะเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเป็นซีรีส์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยตัวนี้เนี่ยกันน้ำได้ สองร้อย เมตรนะครับก็ถือว่าโอ้โหพอละกับการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเข็มวัดรอบเวลาที่เรา จับเวลาอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะต้องไปเรียนรู้นิดนึงว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ผมคงไม่ได้อธิบายบางทีผมใช้เองผมก็ยังงงเองนะครับ มีไว้เท่ๆก็ดีนะ ถ้าไม่มีก็มันก็ดูก้องแก๊งอ่ะถ้าไม่มีเห็นไหมนะฮะ นี่นะครับ สวยงามครับสวยงาม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโหมดบอกวันวันแล้วก็วันที่เนาะนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ นี่เลยปุ่มนี้ก็เขียนโหมดเอาไว้นะฮะกดงี้ นะครับ เอส ที ดับเบิลยู ไม่แน่ใจมองเห็นไหมนะ เป็น stop watch นะครับ หรือว่าการจับเวลานะครับ จับเวลาก็กดให้วิ่งได้เลยฮะ สังเกตว่าจับเวลาค่อนข้างละเอียดครับ สวยงามด้วยนะ สวยงามด้วยนะครับ reset ก็กดอย่างนี้ อ่า นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ timer ครับ ตัวนี้เอาไว้จับเวลาถอยหลัง เมื่อกี้เวลาที่เราใช้งาน stop watch เนี่ย ก็คือเขาจะจับเวลาไปข้างหน้า แต่ถ้าเป็น ที เอ็ม อาร์ หรือว่า timer เนี่ยจะเป็นตัวจับเวลาถอยหลังนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าถอยแบบเร็วๆนะ แต่มันเป็นการเซตแบบ สิบ นาที สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ World Time ครับ ตัวนี้สามารถดูเวลาต่างประเทศได้ สี่สิบสี่ หรือ สามสิบแปดเนี่ยผมไม่แน่ใจต้องขออภัยข้อมูลตรงนี้ด้วย แต่ว่าประมาณนี้แหละ ก็วิธีการใช้ก็กด forward อย่างนี้ฮะ ให้ ให้แบบไปยังโซนประเทศที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือเป็นชื่อของเมืองหลวงนะของแต่ละประเทศนะครับ ให้เข้าใจตรงกันนะครับ อย่างบ้านเราก็เป็น วี เค เค นะฮะ สำหรับคนที่ชอบใส่ G-Shock แล้วแบบเดินทางบ่อยนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์สำหรับฟังก์ชันนี้นะนะครับ แล้วก็การตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งได้ สาม สี่ สี่ ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน snooze นะครับ ฟังก์ชัน sig เสียงเตือนต้นชั่วโมงนะครับ เวลาที่เปลี่ยนเวลาเนี่ยก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ หรือว่าเสียงเตือนในระหว่างตั้งนาฬิกาปลุกด้วยนะครับ อ่า แล้วก็กลับสู่หน้าแรกนะครับ ทีนี้บอกเวลาดิจิตอลอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เรากด forward นะฮะหนึ่งครั้งนี่เห็นไหม นะครับ คือหน้าแรกตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นสามารถที่จะบอกได้สองอย่างก็คือในส่วนของอ่าวันที่แล้วก็เดือนนะครับ ทีนี้ถ้าเรากด forward นะฮะข้างข้างหน้าข้างใต้ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบอกเวลานะครับ แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ หรือจะเป็นแบบ สิบสองทับยี่สิบสี่ อันอย่างนั้นก็ได้นะครับ สิบสอง เอ เอ็ม พี เอ็ม อ่ะนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกซึ่งเราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งรุ่นนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของไฟนะครับ สามารถที่จะพลิกมือแล้วไฟติดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟเขานิดนึงแล้วกันนะฮะ ตัวเรือนสีส้มเนี่ยไฟจะเป็นไงนะ อ่า ไฟนะครับ ปุ่มกดไฟอยู่ที่ปุ่ม reverse ตรงนี้ขวาบน กดไปแบบนี้ฮะ ต้องบอกว่าไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรนะ ไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปลองเล่น อ่าฟังก์ชันพลิกมือแล้วไฟติดดูนะครับ ให้เรากดปุ่มไฟค้างเอาไว้ในหน้าหน้าแรกแบบนี้นะครับ ค้างเอาไว้นะปั๊บด้านล่างนะฮะสังเกตว่าจะเป็นคำว่าจุด light ต้องขออภัยในเงาด้วยนะ วันนี้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเนี่ย A จุด light ตอนนี้นี่คือฟังก์ชันพลิกมือแล้วไฟติดเนี่ยเริ่มทำงานละทีนี้พอเราใส่บนข้อมือครับ เราพลิกมาอ่านี่คือปุ่มไฟเขาติดให้เองอัตโนมัติแต่ผมไม่ได้กดนะ เวลาเราพลิกมาปั๊บ คือเราพลิกดูเวลาฮะเนี่ย องศาต้องได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างแม่นยำครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคเลยนี่เห็นไหม เห็นไหมไฟก็ติดเองอัตโนมัติครับ แต่ว่าเวลาที่มันมืดมากๆเนี่ยมันก็ใช้ได้แหละไฟนะครับ แต่ว่ามันสลัวสลัวลักษณะเนี้ย อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ในส่วนของ สีนะครับ ถ้าเกิดว่าลองใส่ข้อมือดูแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อมือให้ดูอ่าผมใส่ข้างขวาแล้วกัน วันนี้ขี้เกียจถอดนาฬิกาตัวนี้ละนะฮะ ใส่ยากนะ อ่ะ นี่ครับ นี่คือใส่ข้อมือด้านขวานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่า อ่าแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบ แต่ถามในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเขาดีไซน์ดีอยู่เลยครับ แล้วก็ ความทนทานอะไรต่างๆเนี่ยดีอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องห่วง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ย พวกนี้ก็ ก็พอครับ เพียงพอละนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการกันน้ำอะไรต่างๆนานาเลย เราแค่ใส่ไปสักพักเราก็ทำความสะอาดเขาบ้างนะครับ บางคนเนี่ยเห็นเป็นขี้เกลือ ทำความสะอาดสักหน่อยนึงนะครับ สักหน่อยนึงให้ยืดอายุการใช้งานวัสดุภายนอกเขานะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ก็จะออกสปอร์ตสปอร์ตล้นข้อมือหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันดีนี่คือ character ของนาฬิกา G-Shock อยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะ นี่เลยสวยงามสวยงามครับ นี่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เดี๋ยวจะให้ดูฟังก์ชันพลิกมือแล้วไฟติดนิดนึง สมมติเราเราใส่อยู่แล้วเรา อ่าเราถือของหรือเราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราพลิกข้อมือมาปั๊บอย่างนี้เราไม่สะดวกที่จะเอามือไปกดไฟนะแล้วเราพลิกมานี่องศามันต้องได้ด้วยนะฮะ พลิกมาปั๊บนี่ไฟก็จะติดเองอัตโนมัติ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากนะ เวลาที่ เราอยู่ในที่มืดจริงๆอ่ะ แล้วถือของแบบหรือขับมอเตอร์ไซค์เงี้ย นะฮะก็ ใช้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้โดยการกดค้างไว้ อันนี้หลายคนน่าจะรู้นะครับแต่ผมบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะนี่สวยงามครับ ในเรื่องของความสวยเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วแหละครับ ขึ้นอยู่กับรสนิยมนะฮะบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าโอ้โห สามพันกว่าบาทเนี่ย เราจะเอาไปซื้อนาฬิกาถูกกว่านี้ดีไหมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอันนี้ต้องต้องมาคุยในเรื่องของความคุ้มค่านะครับผมรู้สึกว่าจ่ายไป สามพัน กว่าบาทเนี่ยแต่มันใช้งานได้แบบคือใช้ยาวๆเลยบางคนใช้แบบใช้นานมากใช้เกือบสิบปีอะไรเงี้ยคือเต็มที่นาฬิกาเนี่ยมันก็แค่แบตหมดถ่านหมดนะซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนได้ตามร้านนาฬิกาทั่วไปด้วยนะฮะหน้าปากซอยเขาก็เปลี่ยนได้ครับไม่มีปัญหานะ แต่ว่าอาจจะต้องดูช่างนิดนึง <laughs> นะครับบางทีผมเคยเจอข้างในเครื่องนะครับแต่เป็น Casio นะครับเป็น Casio Standard งัดข้างในแตกหมดเลยครับหักหมดเลย ตกใจนะครับแบบนั้นเนี่ยต้องวางเครื่องกันใหม่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นแค่แบตเตอรี่หมดอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับ ซื้อได้เลยครับมูลค่าเงินที่เราจ่ายออกมาเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่านะครับคือเราเน้นใช้นานแล้วกันอย่างนั้นแล้วกันนะโอเคก็แล้วแต่สะดวกนะครับสำหรับใครที่ มีข้อมูลอะไรต้องการที่อยากทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้อยากซื้อนาฬิกาเรือนนี้ หรือว่าข้อมูลตรงไหนที่ผมพูดไม่ถูกต้องหรือว่าตกหล่นนะครับก็แอดไลน์มาคุยกันได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับยังไงลาไปก่อน วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะตอนนี้ช่องเราก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนแล้วนะครับผมรอ สองหมื่น อยู่นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ